สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมแล้วก็ทีมงานช่องของเรานะครับบ้านที่ดินหนึ่งร้อยแปด Channel อีกแล้วเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่องของเรานะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์สองคูหาติดกันนะครับสวยงามนะครับทำเลดีมีอนาคต แล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับตึกแถวที่ผมจะให้คุณผู้ชมไปดูนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหานะครับตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์นะครับที่ดีมีคุณภาพนะครับ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญนะครับและโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ก็คือพุทธอุทยานหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับซึ่งเป็นเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดพระนครศรีอยุธยากับจังหวัดอ่างทองนะครับคุณผู้ชม แล้วก็นักท่องเที่ยวอย่างที่เห็นนี่ฮะมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับมาท่องเที่ยวกันทั้งวัน
อืมลงมาถ่าย
ธรรมดาและก็วันหยุดราชการนะครับจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะครับ
อืม มีสินค้า
แล้วก็ตึกแถวของเราก็อยู่ใกล้บริเวณ พุทธอุทยานหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่แห่งนี้นะครับอยู่ในบริเวณนะครับ ซึ่งผมจะให้คุณผู้ชมได้ไปดูนะครับเพื่อพิจารณาได้เลือกได้ตัดสินใจนะครับว่า สวยยังไงแล้วก็ที่ดินดีมีอนาคตที่ผมพูดถึงนี้นะครับที่ดินหรืออาคารพาณิชย์ที่ให้คุณผู้ชมได้เลือกได้ตัดสินใจนี้เป็นสิ่งที่ ให้คุณผู้ชมได้พิจารณานะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวแบบนี้นะครับมีอนาคตแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะทำ ธุรกิจของคุณรองรับธุรกิจของคุณนะครับได้เยอะแยะมากมายนะครับก็ลองพิจารณานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับก่อนที่จะไปดูนะครับจะให้คุณผู้ชมดูภาพมุมสูงนะครับดูเบื้องต้นแล้วก็พิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูภายในตึกหรืออาคารพาณิชย์ กันอีกทีนะครับแล้วก็ บริเวณหน้าตึกอาคารพาณิชย์นะครับ ของเราก็ยังมีปั๊มน้ำมันแล้วก็ศูนย์ Otop Outlet นะครับที่กำลังจะเกิดขึ้น นะครับด้วย นะครับ โอกาสดีๆแบบนี้นะครับสองคูหาสุดท้ายนะครับ แล้วก็ความเป็นมาเป็นไปและรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับโอกาสนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพมุมสูงก่อนแล้วกันนะครับเชิญเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่คุณผู้ชมได้ดูได้ชมภาพมุมสูงและก็พื้นที่โดยรอบตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วคงจะถูกใจและก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวใช่ไหมครับ แล้วก็ จะเห็นได้ว่า แหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับก็คือพุทธอุทยานมหาราชหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่และก็ ที่สำคัญแหล่งท่องเที่ยวอีกสำคัญอีกสองที่นะครับที่อยู่ด้านหลังแล้วก็ไปอีกณตรงจุดนี้อีกสองที่ก็คือ แหล่งท่องเที่ยวที่เรียกว่าพุทธอุทยานนะครับ อ่างทองหนองเจ็ดเส้นและอีกที่หนึ่งก็คือลานอิสรภาพพระนเรศวรนะครับและที่สำคัญอีกที่หนึ่งก็คือ เรียกได้ว่า ศูนย์ Otop Outlet ที่กำลังจะเกิดขึ้นณหน้าตึกของเราแห่งนี้นะครับเรียกได้ว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับซึ่ง นี่ครับจะให้คุณผู้ชมดูห้องน้ำนะครับและก็พื้นที่ใช้สอยภายในนะครับ พื้นที่ใช้สอยภายในนะครับพื้นที่ด้านล่างก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำนะครับจริงๆห้องน้ำมีทั้งหมดสามห้องน้ำนะครับสองห้องนอนนะครับจะให้คุณผู้ชมดูพื้นที่ ใช้สอยด้านล่างนะครับแล้วก็ด้าน หน้าด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังนะครับนี่พื้นที่ใช้สอยด้านหลังนะครับคุณผู้ชมนี่ก็จะเห็นได้ว่า สำหรับ คุณผู้ชมใช้ประโยชน์ในการ ล้างถ้วยล้างชามหรือใช้ประโยชน์ ในด้านอื่นๆนะครับด้านหลังนี่คือมีพื้นที่ใช้สอย เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็มีระบบปั๊มน้ำให้คุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะครับแล้วก็ นี่ฮะ จะให้คุณผู้ชมดูนะครับมีมีตัวปั๊มน้ำ นะฮะติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีตัว เรียกได้ว่า ถังน้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตรนะครับ ใช้ประโยชน์ได้อย่างพอเพียง พอสมควรแหละครับคุณผู้ชมแล้วก็นอกจากนั้นนะครับคุณผู้ชมครับตึกแถวของเรานะฮะ อาคารพาณิชย์หลังนี้นะครับอันนี้ผมให้ดูนี้เป็นห้องริมนะครับห้องริมนะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอย จะพาให้คุณผู้ชมดู เป็นห้องๆไปนะครับนี่นะครับ เดี๋ยว คุณผู้ชมครับแหล่งท่องเที่ยว ที่ผมพูดถึงคือพื้นที่ที่จะเกิดขึ้นบริเวณด้านหน้าตึกของเรานะฮะก็คือ ศูนย์ Otop Outlet นะครับศูนย์ Otop Outlet นี่ ดียังไงมีประโยชน์ยังไงคุณผู้ชมก็ลอง search ดูนะครับใน Google นะครับ เรียกได้ว่าศูนย์ Otop Outlet ที่จะเกิดขึ้นนี้เป็นศูนย์ โอท็อป ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ เรียกได้ว่า รองรับกับ สินค้า โอท็อป ทั่วประเทศนะครับในการส่งออกนะครับแล้วก็เป็นที่ศึกษาดูงานนะครับเรียกได้ว่ามีประโยชน์อย่างมหันต์กับ ชาวบ้านชุมชนนะครับที่มีสินค้า โอท็อป นะครับเมื่อ มารวมณจุดบริเวณนี้นะครับหน้าตึกนี้นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้นะครับคุณผู้ชมก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับตึกแถวของเรานะครับหรืออาคารพาณิชย์ของเรา มีประโยชน์อย่างมากในการรองรับในการที่จะ รองรับนักท่องเที่ยวหรือรองรับกับธุรกิจของคุณนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับนี่ฮะ แล้วก็ พื้นที่ใช้สอยนี้ด้านด้านหลังนะครับคุณผู้ชมก็มีเหล็กดัดนะครับ เหล็กดัดให้ อย่างแน่นหนานะครับ เรียกได้ว่า ด้านหลังนะครับ เป็นที่โล่งโปร่งแล้วก็ลมโบกเย็นสบายนะครับ เป็นที่รับลมด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีหน้าต่างสองบานนะครับประตูหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งบานนะครับหนึ่งประตูนะครับ แล้วก็ นะครับ แล้วก็เราใช้ ประตู กระจกนะครับ นะฮะแล้วก็ชุดเบรกเกอร์ชุดควบคุมไฟฟ้าในอาคารก็จะอยู่ชั้นลอยนี้นะครับมีชั้นลอยนะครับ อาคารพาณิชย์ของเรามีทั้งหมดสองชั้นครึ่งนะครับคุณผู้ชมนะฮะ อันนี้จะเป็นชั้นลอยนะครับ นะครับ พื้นที่ชั้นลอยนะครับพื้นที่ชั้นลอยนี้จะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณสี่สิบห้าตารางเมตรนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ นี่เดี๋ยวเราจะไปดูชั้นสองกันนะครับคุณผู้ชม ชั้นสองนี่จะมีสองห้องนอนแล้วก็สองห้องน้ำนะครับใช้สอยได้ สองห้องนี่คุ้มค่าเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะครับ สองห้องนอนสามห้องน้ำนะครับหนึ่งชั้นลอยนะครับ ซึ่งนี่ฮะ อันนี้บริเวณด้านหลังนะครับคุณผู้ชม ด้านหลังจะมีสองหน้าต่างนะครับนี่ครับหน้าต่างสองบานนะครับ นะครับ ของชั้นสองนะครับเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนชั้นบนนะครับ แล้วก็ ลืมบอกคุณผู้ชมไปว่าพื้นที่ทั้งหมดของอาคารพาณิชย์ของเรานะครับพื้นที่ สองอาคารจะมีพื้นที่หกสิบสี่ ตารางวาหรือสองร้อยห้าสิบหกตารางเมตรนะครับ หลังที่หนึ่งนี่คือหลัง ริมนี้นะครับมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดสามสิบเจ็ดตารางวานะครับหนึ่งร้อย สี่สิบแปดตารางเมตรนะครับคุณผู้ชม ซึ่งชั้นบนนะครับมีห้องน้ำนะครับสองห้องน้ำสองห้องนอนนะครับสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งก็คืออยู่ชั้นชั้นล่างสุดนะครับ นะฮะ แล้วก็วัสดุที่เราใช้นะครับแล้วก็สีที่เราใช้ใช้ในโทนที่เรียกว่า สบายตานะครับสีขาวโทนแล้วก็โทนควันบุหรี่นะครับ นะครับประตูเป็นประตูไม้นะครับ มีลูกบิดนะครับ แล้วก็นี่ประตูห้องนอนนะครับห้องนอน ชั้นสองของเราห้องคือห้องใหญ่นะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามหน้าต่างสามบานนะครับคุณผู้ชม พื้นที่ใช้สอย ชั้นบน นะครับ เรียกได้ว่าอันนี้ ก็ ก็จะมีหน้าต่างอยู่ด้านข้างนะครับแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ ที่เป็นอีกหนึ่งคูหาจะมีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบหก ตารางวา แล้วก็หนึ่งร้อยห้า ตารางเมตรนะครับคุณผู้ชม ก็พื้นที่ใช้สอยก็อาจจะน้อยกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ นี่คือ บริเวณด้านนี่ที่จะให้คุณผู้ชมดูคือศูนย์ Otop Outlet ที่จะเกิดขึ้นนะครับบริเวณนี้แล้วก็ปั๊มน้ำมันนะครับ ถนนหน้ากว้างประมาณ ยี่สิบ เมตร นะครับ ยี่สิบ เมตรเห็นจะได้นะครับคุณผู้ชม หน้ากว้างมากจอดรถ จอดลานี่สบายมากเลยนะครับนี่ครับ รถวิ่งสบายเลยนะฮะ แล้วก็คิดดูแล้วกันคุณผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับนี่ฮะ ถ้า Otop Outlet เกิดขึ้นบริเวณด้านหน้านี้นะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมันเกิดขึ้นแล้วก็ร้านค้าร้านอาหารไม่มีนะครับก็ เราออกแบบ อาคารพาณิชย์ บริเวณรอบนี้ก็เพื่อรองรับกับศูนย์ Otop Outlet นะครับแล้วก็กับกับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในงานพุทธอุทยานมหาราชหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ นี้ด้วยแล้วนะครับนี่ฮะเราถูกออกแบบมาเพื่อที่จะรองรับกับสถานที่ ท่องเที่ยวแล้วก็ศูนย์ Otop Outlet นะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมครับตึกแถวเรืออาคารพาณิชย์ของเราสองคูหานะครับราคาพิเศษมากๆนะครับแล้วก็สองคูหาสุดท้ายนะครับเราขายให้จากเจ้าของโดยตรงนะครับราคาคูหาละสามล้านแปดเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็สนใจก็อย่ารอช้านะครับติดต่อเราได้ที่เบอร์โทรแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม นะครับ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับโชคดีมีมันนี่ใช้ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม